ศาสนาแห่งจักรวาลของทันตแพทย์สม สุจีรา บทที่ 3 ภาพหลอน ขณะฝึกสมาธิหรือวิปัสสนาจะมีภาพหลอนเกิดขึ้นเสมอ เป็นปรากฏการณ์ของสมองรูปแบบหนึ่ง ซึ่งต้องแยกให้ออก มิฉะนั้นจะหลงไปกับภาพหลอนเหล่านั้น แล้วคิดว่าตัวเองบรรลุแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงต้องอธิบายเรื่องภาพหลอนไว้ในบทแรก เพื่อไว้เป็นเรื่องเตือนใจขณะปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา ในทางการแพทย์พบว่าถ้ากระตุ้นกลีบสมองกลีบข้างบริเวณที่เรียกว่า แองกูลาไกรัส จะมีความรู้สึกเหมือนวิญญาณออกจากร่าง ยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มทดลองบางคนถึงขนาดมองเห็นร่างของตัวเองกำลังนอนอยู่ ปกติคนเราก็เกิดภาพหลอนกันอยู่ทุกวันในรูปของความฝัน แต่เมื่อตื่นขึ้นมาก็เข้าใจว่าไม่ใช่ความจริง กลไกของสมองที่ทำให้เกิดภาพหลอนขณะนั่งสมาธิคล้ายกันกับฝัน สิ่งที่ต่างคือเกิดขึ้นในขณะที่มีสติรู้ตัว เนื่องจากการทำสมาธิทำให้สมองส่วนทาลามัสตื่นตัว ทำให้รู้ตัวในภวังค์ แล้วหลงเชื่อไปว่าภาพที่เห็นนั้นคือความจริง ทาลามัสตั้งอยู่บริเวณใจกลางสมอง ทำหน้าที่เป็นสถานีชุมทางของระบบประสาทสมอง ช่วงเวลาที่นอนหลับอยู่ในภวังค์ สมองส่วนทาลามัสจะไม่ส่งสัญญาณประสาทไปที่สมองส่วนตระหนักรู้ ทำให้ภาพในฝันถูกสกัดอยู่ที่เพียงทาลามัส เมื่อตื่นขึ้นเราจึงรู้ว่าภาพที่เห็นเป็นเพียงความฝัน แต่การทำสมาธิ ประสิทธิภาพของสมองจะสูงขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่งทาลามัสจะทำงานในขณะอยู่ในภวังค์ของสมาธิ งานวิจัยของดร.แอนดรูว์ นิวเบิร์ก ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยโทมัส เจฟเฟอร์สัน แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะมีโครงสร้างของทาลามัสเปลี่ยนแปลงไป ในทางพุทธศาสนาเรียกภาพหลอนเหล่านี้ว่านิมิต ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นจะทำให้สามารถเข้าไปดูความฝันของตัวเองได้ แต่ภาพชัดเจนกว่าในฝันมาก จะรู้สึกสนุก สบาย มีตัวตน เราเข้าไปปฏิสัมพันธ์ในนิมิตนั้นด้วย สามารถสั่งให้นิมิตเปลี่ยนไปตามใจนึก บางครั้งมาในรูปของอภิญญา หายตัวได้ เหาะได้ หยั่งรู้ใจคน ซึ่งเป็นของปลอม อภิญญาของจริงจะเกิดก็ต่อเมื่อผ่านฌานสี่หลายๆรอบแล้วเท่านั้น มีอาการหนึ่งที่เรียกว่า Lucid Dream คือ ภาวะการมีสติขณะฝัน เกิดจากทาลามัสทำงานผิดพลาด คนที่มีพรสวรรค์แบบนี้จะสามารถออกแบบความฝันของตัวเองได้ตามใจปรารถนา สามารถแก้ไขความรู้สึกที่คั่งค้างอยู่ในจิต และจินตนาการงานต่างๆได้ในฝัน ดร.เดนโฮม แอสไพร์ แห่งมหาวิทยาลัยแอดิเลด ออสเตรเลีย ผู้เชี่ยวชาญด้าน Lucid Dream บอกว่า พรสวรรค์นี้สามารถฝึกได้ด้วยการหมั่นทำสมาธิระหว่างวัน และเช่นเดียวกับนิมิต เขาบอกว่าคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจไม่ควรฝึกเพราะจะทำให้หลงและเสียสติได้ คนที่ฝึกสมาธิแล้วจิตฟั่นเฟือนก็เพราะสาเหตุนี้ การเข้าถึงจักรวาลด้วยจิตไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องผ่านสภาวะภาพหลอนนี้เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเริ่มต้นด้วยสมถกรรมฐานเป็นหลัก ส่วนวิปัสสนาจะเน้นที่การเจริญสติเพื่อให้เห็นการเกิดดับของสรรพสิ่ง ภาพหลอนที่ผุดขึ้นมาจะไม่ใช่เรื่องยาว และกำลังสติทำให้แยกแยะได้ว่าสิ่งไหนเป็นภาพจริง สิ่งไหนเป็นภาพหลอน แต่ถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆ เพราะบางภาพก็น่ากลัวเกินกว่าจะทน เทคนิคที่ง่ายที่สุดคือให้ลืมตาขึ้นทันที การทำสมาธิวิปัสสนาจึงควรทำสลับกับการเดินจงกรม เพื่อไม่ให้จิตตกสู่ภวังค์ลึกและยาวนานเกินไป การนั่งสมาธิ 15-20 นาที สลับกับการเดินจงกรม 15-20 นาที เป็นเวลาที่เหมาะสม ถ้าทำเช่นนี้โอกาสเกิดภาพหลอนจะลดลงไปมาก ขณะใกล้เสียชีวิต ภาพหลอนจะเกิดขึ้นง่าย เพราะสมองทำงานแปรปรวน ทาลามัสไม่สามารถควบคุมกระแสประสาทให้อยู่ในระบบได้ ทำให้ภาพหลอนเกิดขึ้นชัด อีกทั้งองค์ประกอบของเลือดในคนใกล้เสียชีวิตจะไม่เหมือนปกติ ยาที่ให้บางตัวก็มีผลต่อสมอง ยิ่งคนไข้หนักที่หายใจไม่ได้ และให้อาหารทางเส้นเลือดหรือให้น้ำเกลืออย่างเดียว คนไข้อาจมีออกซิเจนในเลือดต่ำ หรือขาดน้ำตาลในเลือด ซึ่งสภาวะนี้จะทำให้เกิดภาพหลอนได้ ในตอนปกติที่ร่างกายแข็งแรง เราอาจคิดว่ากำลังสติที่มีอยู่ สามารถสกัดความคิด ความรู้สึกที่ไม่ดี ในขณะใกล้เสียชีวิต ให้สมองว่างเพื่อยกจิตขึ้นสู่สวรรค์ แต่ในความเป็นจริงทำได้ยากมาก ร่างกายที่ใกล้แตกดับ เหมือนรถที่ยางระเบิด ต้องใช้สติควบคุมสูงกว่าขั้นตอนปกติมาก การปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงความลับของจักรวาล จึงควรตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้ การแยกแยะสิ่งที่เห็นว่าเป็นภาพจริงหรือภาพหลอน เมื่อระดับญาณสูงขึ้น จะเกิดปัญญาหยั่งรู้ เข้าใจเอง เหมือนกับความฝันที่คนธรรมดาไม่สามารถแยกได้ว่า เรื่องไหนเป็นจิตนิวรณ์ เทพสังหรณ์ บุพนิมิต หรือธาตุพิการ แต่เมื่อกำลังสติสูงขึ้นจะเข้าใจได้โดยอัตโนมัติ จบบทที่ 3